สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนบางขันแล้วนะครับ น้ำเทพคือพศ2532สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
ว่าเหรอ
เนี่ยเราไป อุ้ยอันนี้ร้อนกว่านี้อีกเยอะเลยนี่
ไม่รู้เลยเจ้าถิ่นนะเนี่ย
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านี่แหละบอกให้เตรียมมาไม่รู้จักเตรียมมาเสื้อผ้า
ข้าคือเจ้าถิ่น เจ้ารู้ไหมข้าคือเจ้าถิ่นน้อย
แต่ตอนนี้เราหาอะไรกินไป ฮะ ไม่รู้ได้เอามาไหม ไปดูมีอะไรกินไหมนะไป ไม่นึกว่าก๋วยเตี๋ยวไงเห็นวาง
อ๋อเห็นมีเครื่องปรุงใช่ไหม
อ๋อปกติมีใช่ไหม
นั่นแล้วก๋วยจั๊บ
อ๋อปกติมันก็จะนี่ดูคนขายนอนหลับเลยนะ
แต่ก็หาร้านนู้นรับแล้ว
หลับแล้วคนเยอะจัด
เยอะมาก
คนเยอะจัดเมื่อวานคนเยอะไหมอ่ะ
คนนั้นแน่
เพราะช่วงนี้มันเงียบหมด ลวกกันมาได้
อ๋อลวกมาม่าได้
อ๋อ
เพราะว่ามาได้ค่ะนะก็ตุกกาแฟได้
โอ้มีกาแฟไหมงั้นผมเอาไปชงกาแฟกัน
นู่นน่ะร้านค้า
โน่นไหน
ไปซื้อ
เดี๋ยวถ้ากินนี่ก่อนค่อยไปซื้อใจเย็นไม่ต้องรีบแม่ค้านอนบายอยู่
นี่สั่งยำมาม่ากับลูกชิ้นเธอเอายำอะไรไหมอ่ะ
เอามีวุ้นเส้นไหม
มีวุ้นเส้น
เอายำวุ้นเส้นก็ได้
ยำวุ้นเส้นไม่ต้องเผ็ดมากนะเธอเพราะกินรสจัดไม่ได้
มันน่าสงสาร ซื้อกาแฟด้วยนะ
นี่ไง
ไม่ใช่กาแฟกาแฟทรง นู่นนั่นแหละนั่นแหละ นี่ครับเขาเข้าทางนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวลองขอกินอะไรก่อนแล้วกัน
75 บาท
75 บาทลบไปจากเมื่อกี้ที่เรา620ไหม620ลด75เหลือเท่าไหร่
ฮะ
620ลด 70ใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้เหลือจากนู่นกระบี่มา620ไหม620
120 พอช่วยเราหน่อย
เหลือเท่าไหร่
เอาค่ะ620ลบ
มันบ้านเลย
ถึงมะม่วงไว้แค่
ไม่กินอะไรเด็กไม่กินเนี่ย
เรียกว่าไม่หิว ผมไม่หิวอ่ะ
พ่อมันยังมีตู้กดโคตรเก่าเลยนี่
ลูกอะไรอ่ะ
ตู้กดเงินไงโคตรเก่าเลยอะไรอ่ะ
ลูกเติมเงินไหมอ่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ใช้แล้วเธอ
<laughs> ไม่ใช่แล้วหรอก
โคตรเก่าเลยมันโคตรเก่าเลยบ่อน้ำร้อนก็เก่านะ
ทางนู้นเข้าได้ใช่ไหมครับ
ไม่
เราได้ค่ะแต่ว่าประตูใหญ่
มีบ้านไหนวะ
ประตูหน้านะ
เดี๋ยวมีบ้านก่อน
มีประตูหลัง
เพราะเราเหยียบไม่โดนอะไรเหมือนพวกเราตกจากที่สูงอะ
แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
ในพี่โอวีอะ
มาไงคนอื่นเขาไปตีไปอะไรรู้เขาถูกกันเต็มเลยบอกเอ้าพี่ไม่ถูกหรอเฮ้ยไม่ถูกว่ะหนูถูกตามที่พี่โพสต์เลยว่ะเอาเขาตายแล้วว่ะ
หลังที่เราตีเฟซ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่อน้ำพุร้อน
นั่นตรงนั้นเราจอดได้
บางขันนะครับตรงไหน
นั่นน่ะได้นะ
โอ้จอดนู่นดีกว่าห้องน้ำสบายสบาย นี่ครับ อยู่ที่อำเภอบางขันนะครับ ใช่ เข้าตรงนี้เลย อากาศโอ้โห นี่ไงเราไปไหว้นั่นก่อนไป โอ้โหดูทางเดิน
ทางไหนอะพ่อ
ตามแม่ไป
มันก็เจอคือที่ว่าอยู่
นู่นไม่ปุ้ยนู่นนู่นนู่น เห็น พี่เขาเล่ามาว่าบ่ออุทยาน บ่อน้ำพุร้อนที่บางขันนี่อากาศน้ำร้อนนะครับ
ไม่ว่ามันต้องมีบ่อน้ำเย็นแล้วก็บ่อน้ำอุ่น
นู่นไหมอ่ะ
ใช่ใช่นู่นน่ะเดินไปดิเดี๋ยวเซฟถ่ายรูปเฉย
ประทับรอยตา ครับดูประทับรอยตา
บ่อแช่ตัวบ่อแช่เท้า ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่เราต้องไปทางนี้ นี่ไหมอ่ะ
อ๋อเขาเข้ากันทางหลังกันแต่มาก
อ๋อนี่ไงทางหลังทางหลัง
เซฟไว้ขอสุขภาพ นี่ก็จะเป็นทวดดำนะครับที่จากที่พี่แม่ค้าข้างหน้าแนะนำให้ขอเรื่องสุขภาพขอเรื่อง ค้าขายแต่ส่วนมากจะสมหวังกันนะครับ สายมูแนะนำเลยครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อน
พ่อนี่ไงบ่อ
บ่ออะไร นี่มีบ่อนี้ด้วยเลยเต้น
อันนี้บ่อแช่อะไร
บ่ออะไรนะ
แช่เท้าไหม
อันนี้บ่อน้ำยา เดี๋ยวลองไปดู
เห็นเขาแช่ด้วยนะ
บ่อแช่เท้าบ่อน้ำยา
พ่อแป๊บเดี๋ยวเป้ขอถอดรองเท้าดูหน่อย
ใส่เลยมั้งซอส
ร้อน
ใช่เนาะ ร้อนจริงเหรอ
ร้อนอยู่
คือร้อนจริงเหรอพี่
บ่ออะไร
อุ้ยน้ำร้อนว่ะ
อุ้ยร้อนจัด พ่อร้อนจัด
บ่อน้ำยา
บ่อแช่เท้า
เออบ่อ
อ๋อนี่บ่อแช่เท้า
แช่เท้าได้
อุ้ยร้อนร้อนร้อน บ่อแช่เท้าก็ร้อน
ร้อนร้อนร้อน ร้อน
ร้อน
นู่นตรงนู้นมี3ชั้นนะครับ
โคตรร้อนเลย
อ๋อ
โอ้ยพอได้พอเราพอได้ พอได้พอได้
มีสรรพคุณรักษาโรคเช่นไข้ป่าไข้หวัดปวดเมื่อยใช้อาบบริเวณที่เจ็บปวด
ประวัติเดิมนายเหล็กและนายรันเป็นชาวตำบลนาไม้ไผ่อำเภอทุ่งสงเดินทางมาหาของป่าและล่าสัตว์และได้พบบ่อน้ำร้อนจำนวน3บ่อโดยทั้งสองได้ตัก น้ำร้อน3บ่อนำไปให้พ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์วัดธาตุน้อยดูท่านยังตั้งชื่อบ่อน้ำร้อนทั้ง3บ่อว่าบ่อที่1บ่อน้ำกรด บ่อที่2บ่อน้ำทิพย์บ่อที่3บ่อน้ำยา มีความเชื่อว่า น้ำมีสรรพคุณรักษาโรคเช่นไข้ป่าไข้หวัด ปวดเมื่อยใช้อาบบริเวณที่เจ็บปวด และนั่นคือไอ้เปียกเจ้าถิ่นเป๊ะอย่าไปนั่นเละนะ
เป้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันไป
ไอ้เปียกไม่รู้เลยเจ้าถิ่นนะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านี่แหละบอกให้เตรียมมาไม่รู้
เจ้ารู้ไหมข้าคือเจ้าถิ่นน้อย
ไอ้ตัวนี้
เจ้าถิ่นน้อยไม่รู้เรื่องเลยพวกนี้ข้าคือเจ้าถิ่นนะ
เป้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ข้ามาไม่ได้หรอกมันเล็กข้ามาไม่ได้หรอกเจ้าถิ่นน้อยไม่มาไม่ได้หรอก มันเล็กอะมาไม่ได้หรอกกลับดีกว่าเว้ยมนุษย์เห็นตูดข้าไหมไอ้มนุษย์ ไอ้มนุษย์ไม่เห็นตูดข้าแล้วข้าไม่หลอกข้าไม่เชื่อเจ้าหลอกเจ้าหลอกข้าไม่หลอกไอ้มนุษย์ไปละเห็นตูดแล้วเว้ยไอ้มนุษย์น้อย เชื่อเขาไม่ได้ไปดีกว่า
ก็ต้ม ขากางเกงพับขึ้นด้วย ถกขึ้นให้มันสูงสูง
อ๋อ ร้อนกับอันเมื่อกี้อันนี้ไหนร้อนกว่า เขาบอกต้องทำความสะอาดเท้าก่อนนะ เดี๋ยวลองแช่ดูดิ ต้มได้เนี่ยเอาซะต้มเลยตัก กาแฟ
ไปหายอันที่ว่าเขาไม่แช่นี่เขาจะต้ม
ตรงนู้นไงที่ร้อนๆนั่นน่ะ
ตรงนู้นน่ะ
เดี๋ยวค่อยไปแช่เดี๋ยวค่อยไปต้มเดี๋ยวเรานั่งแช่เท้าก่อน มาเต้ลองแช่ที่สุด
อันนี้บ่อแช่เท้า เราเดินไปดูบ่อเพิ่ม
มาตรงนี้ก็แช่ได้เลยไหม
พ่อตรงนี้นั่นก็มีบ่อ อุ้ยนี่ ตรงกลางอะร้อน
เดี๋ยวเช่ไปดูก่อนนะ ไปดูบ่อน้ำผุดก่อนเป้ไปเราไป เป่ามันเดี๋ยวค่อยไม้แม่งแช่ไปก่อนเดี๋ยวเราไปแช่ตรงนู้นกัน
อุ้ย เดี๋ยวเอามาม่าไปด้วย
เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อน้ำผุดข้างใน
ตำยาตำพวกนี้ ปูน
เป็นไงลูก บ่อน้ำเทพโอ้นี่บ่อน้ำเทพ
บ่อน้ำเทพเหรอ
โอ้เทพตัวนั้นลงได้นะ ตัวนี้ลงได้ทั้งตัวนะเป้ นี่ไง
นี่ไงบ่อน้ำเทพ
ไอ้เป้ลงใช่
บ่อน้ำเทพคือตรงนี้หรือว่าตรงนี้
นี่หน้านี่นี่หน้านี่
เป้
เป็นบ่อเป็นประวัติบ่อน้ำเทพคือพศ2532สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
ได้ไหมอ่ะพ่อ
กรมหลวงนราธิวาสนครินทร์ได้เสด็จพักแรมณโรงปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงจำกัดในครั้งนี้ได้เสด็จเยือน และทรงพระราชทานชื่อบ่อน้ำร้อนจำนวน2บ่อคือบ่อลำธารและบ่อน้ำเทพโอ้นี่คือบ่อน้ำเทพนี่ไง
อันนี้ยังทิ้งเลยอันนี้ยังทิ้งเลย
บ่ออะไร
บ่อนี้ยังมากเลย
พ่อนี่ไงบ่อน้ำผุด
ในบ่อน้ำผุด
น้ำมันผุดขึ้นมา
เป้ลงได้ไหม
ลงได้เดี๋ยวพ่อว่าบ่อน้ำเย็น
เออจริงว่ะเฮ้ย
เย็นอันนี้
เออว่ะ
ว่ายน้ำเย็นได้เลย
เย็นเหรอ เดี๋ยวลงไว้งั้นลึกนะ ลึกนะ อุ่นๆหรือว่าเย็นเลย
เย็น
อ๋อเย็นแสดงไม่อุ่นอ๋อมันไม่
ป้าได้
บ่อนี้ก็น่าจะให้ล้างตัว
เออบ่อล้างตัว
นั่นน่ะเปลี่ยน
ไป
ห้องเปลี่ยน
เดี๋ยวเราไปต้มมาม่า
เห็นไหมน้ำผุดผุดขึ้นมา
เออบ่อ
นี่พ่อพอนะ
อ๋อมีบ้านพักด้วยนะต้องติดต่อถ้าใครจะพักใช่ไหม
ไม่มันเหมือนคล้ายๆแบบเป็นห้องส่วนตัวหรือเปล่า
เออ
เหมือนที่ว่าเราไปที่นู่น
ที่ราชบุรีเนี่ย
ดูจาก ผุดใหญ่เลย
เออ
บ่อน้ำขุด
มีบ่อน้ำผุด
ผุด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 เลย
ร้อน
มันพูดออกมาเลยเป้
โอ้ย
ไปนั่นเป๊ะบ่อน
บ่อร้อนเลย
โอ้ยโอ้ย
นี่ไงบ่อนี้ได้
หืม
บ่อนี้อะที่
บ่อนี้แช่ขา
พ่ออันนี้ไม่ได้ร้อนมากนะ
พอดี
เอ้ย
พอดี
อันนี้พอดีเลย
เออนี่ไม่ร้อนมากครับปุ้ย
นี่แต่
อ่ะ
อันนี้ไอร้อนขึ้นมาเลย
โอ้ยนั่นร้อนแน่ตอนนั้นน่ะ
เฮ้ยพูดตาย
ไม่เคยเอามือจุ่มมาแล้วโคตรร้อนเลย
เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นอุ่นกว่า
เฮ้ยยาเจตา
พอไปนั่งแช่นู้นดีกว่า ไปเป้เราไปนั่งแช่ไปต้มมาด้วย ตรงไหน
พอดีไป
<laughs> เราแช่มันจุ่มเลยไม่ร้อน
พอดี
โคตรร้อนเลยอะบ่อนี้
ไม่แต่ว่าไอร้อนมันขึ้นมันน่าจะไม่ร้อนมาก
ตรงนู้นอะไรฮะไปดูก่อนได้ไหมให้มันนั่ง
อันนี้เป็นห้องน้ำ
ไม่สีเขียวอยากรู้มันทำใหม่ไง
ทำเป็นห้องแบบ
นี่บ่อน้ำทิพย์ตัวนี้ อ๋อ
นี่ไงบ่อน้ำอุ่น
นี่บ่อน้ำอุ่นอุ่นไหมเป้จุ่มเลย ว่าแล้วมันต้องเป็นห้องพัก
อุ่นพ่ออุ่น
อุ่นนะ ไปเราไปนั่งแช่ตรงนู้นดีกว่าปะ
แช่ได้พอดี แต่ลึก
บอกไป
เนี่ยพ่อจะอาบอยู่นี่
มีบอก
บ่อน้ำยาบ่อน้ำยากับบ่อที่น้ำร้อนไหม
อุ่นเนี่ยน้ำร้อนแน่ตรงเนี้ย
พ่อต้องลงไปแยกทั้งตัวบ่อนี้
ใช่ใช่ใช่
นี่เนี่ยเดี๋ยวนี่ปุ้ยเนี่ยผุดขึ้นเงี้ยปุ้ยดูดิเว้ยเนี่ย
ร้อนร้อนร้อน
โอ้ร้อน
ร้อนมากอะบ่อนี่แต่มันเป็นบ่อน้ำยา
แล้วบ่อนี้อ่ะ
โอ้ยเรื่องมาบอก เฮ้ยเที่ยข้าวเปล่าบอก
พ่ออันนี้มันเรียกว่าบ่อน้ำยาเหมือนกัน
เฮ้ยลงได้นี่ไง
ไงพอดี
อ๋ออันนี้อุ่น
ฮะโอ้อันนี้ไม่อุ่นปุ้ยอันนี้เหมือนที่ราชบุรีเลยปุ้ย โอ้โอ้
โอ
โอ้
้
โอ้น้ำผุดขึ้นนะ เอาไปถอนเก้งนะ ตรงเนี้ยโอ้แช่ได้เจ๊ตรงนี้ก็แช่ได้ไม่เท่าไรไม่เท่าไร
ไม่บอก
มาม่าคู่ใจ
พอว่ะร้อนมาก
พ่อถอนเก้งก่อน
ไม่บอก
พ่อเดี๋ยวไปถอดด้วย
ประกอบในคลิป
แม่ไปต้มมาม่าได้ไหม
เอาต้มได้เอาเลย
ไม่สุก
เอาลองดูลูกลองดูเดี๋ยว
ต้มไปก็ไม่สุก
ลองเควียทำเควียเอาลองดูลูกลองดู
ไม่ร้อนไม่รู้ ลองไหม
ต้องไปต้มบ่อนู่น
ร้อน
เนี่ยเราไป อุ้ยอันนี้ร้อนกว่านี้อีกเยอะเลยนี่
เปาอย่า
เปล่า
อุ้ยเปา
อันนี้ปัดอย่างงี้ตรงนี้ ร้อนพี่
โอ้เปา
งั้นเดี๋ยวผมช่วย
เฟรมยกให้พี่
ไปทานนั่งแม่
เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ยร้อน
บอกด้วย
ตั้งกล้องแป๊บนึง
เนี่ยจะแช่เนี่ย
คนแก่ก็จามพอดีอยู่
มาครับพี่
เป็นต้มมาม่าเลยนะ
อู้ร้อน
ฮะขอหนึ่งเทเลย ขอตัวให้ร้อนแบบนั้น
นี่ครับพี่เขามาตักไปให้คนแก่พี่เขา
บ่อน้ำร้อน
ปลากระบี่
พาไปกระบี่ครับ เพราะว่าที่นี่
อุ้ยขยะไป
สรรพคุณดีมากและน้ำร้อนจริงๆเนี่ยครับ อู้ย ร้อนร้อนร้อน
เราไปแช่ที่ไหนนะ
ราชบุรีโป่งกระทิง ใช่
อ่า
ลงพอลงได้เนี่ยพอไปแช่ไปจับโดนปั๊บแล้วมาแช่เนี่ยลงได้ครับดิ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เนี่ยน้องเล่นบ่อนั้นไงแต่เราที่จะลงบ่อนั้น
เย็นตัวเป่าไม่ไหวตัว ไหวตัวไม่ไหว
พ่อเร็วลงจักรเลยให้เปียกดิ
ได้แล้วเห็นไหมพ่อลงเลยได้ไหม อย่าสาดนะค่อยๆทำลงตัวเองอะลงดีๆนะ เดี๋ยวลอง แช่บ่อแช่ตัวก่อน ว่ารสชาติอุณหภูมิมันเป็นยังไงต่างกันเยอะไหม
จ้าจ้า
แต่น้ำตรงนั้นจะมี ไอ้
อะไรเอ่ย
คล้ายๆกับหินปูนมากกว่านะ
ใช่
หินปูนมาก
ใช่ครับที่นี่ดีกว่า
มันเป็นคราบเลยอ่ะ
ที่นี่ดีกว่า
ไอ้
อ๋อ
กับไม่ไอ้ผมเป็น
ขอได้ตัวอะไรจริงเหรอ
ไม่ใช่ไอ้พรรคพวกเขา
โอ้ยเย็น
เปิดไอ้ร้านเปิดอะไรโอ้เทใส่หัวพ่อเลย
อ๋อ นี่ไม่ใช่กลัวนี่ครับมันตัวแม่โอ้โหไม่เล่นมันไม่เพื่อนกันเลยครับ เขาย้ายบ่อแล้วไม่ต้องมองเลย
โอ้ร้อน
บ่อนู้นบ่อโหดบ่อนี้ไม่ไหวบ่อนี้ดีกว่านะ
แค่ตัวดีอยู่
ดีเหรอ
นั่นเหรอพ่อไปแช่บ่อน้ำไฟไม่มีความร้อน
บ่อนู้นเย็นบ่อล้างตัว พออาบแล้วเสร็จเรามามีฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อมีบ่อน้ำเย็นใช่ไหมเราก็อาบน้ำเย็นกัน อย่าซนนะ
พ่อมาดู หนึ่ง ไม่ใช่ลึกดิ
เออ
พ่อเปลี่ยน
ระวังมันหักนะ ไม่พอเดี๋ยวพ่อลงอาบแล้ว
พ่ออาบก่อน
รู้แล้ว
พ่อเปลี่ยนผ้า
พ่อมาดูเฉยว่านี่บ่ออะไร
นี่ไงต่อการต่อสู้ไงต่อสู้พ่อต่อสู้บนไม้
โอ้โห เดี๋ยวก็ล่วง
เดี๋ยวก็
มันไปยากอะ
ไป ไปหน้าตาย
พอรอน้องตรงนั้นแหละเออรอน้องนั่นแหละ น้องก็มีกิจกรรมแข่งขันแน่นอนเลย
ใจร้อน
ห้ามชกนะต้องใช้ลูกเล่นโหลกโยกซ้ายโยกขวาเลย เออ เข้าที่ระวังไป อย่าเพิ่งทิ้งตัวดิอย่าเพิ่งทิ้งตัว จะเป็นศาลของเจ้าพ่อดำดงอยู่ที่ บ่อน้ำพุร้อนบางขันนะครับนี่ การมีเสียงเซียมซีขอโชคขอลาภ นะครับเดี๋ยวผมลองนะ โอ้ยเสียงเซียมซีนิดหน่อย ให้ลูกหลาน หายจากโรคร้ายให้ลูกหลานด้วยนะ ปลอดภัยที่สุด7ครับ ในเบอร์17 17ใบ17มีกรรมตามมาตามติด จะทำกิจขุ่นเคืองหุนหันกับ หาร้ายใช่ตัวชั่วสำคัญคิดหมายมั่นว่าดีกับมีสามจงมาเล็งเพ่ง พินิจเหตุคอยสังเกตให้ทราบอย่าหยาบหยามเห็นดีแท้แล้วจงทำกรรมที่งามจะสมคิดไว้ ได้สบายเร่งรัก ตัวกลัวผิดคิดให้มากสงบปากสกายใจให้เหลือหลายหากมีคนเจ็บไข้ว่าได้คลายโรคจะหายคืนวันเป็นอันดี แม้เป็น ความตามมีคดีสู้จงเร่งรู้มีใช้ไม่เสียสี ในส่วน ลาภแสนเลิศจะเกิดมี ถามโลกนี้ใดๆไม่พบเอ่ย ครับ